โอ้ ฮะ
ไม่นิ่งจังอ่ะ
อะไรอะ
ทำไมไม่ติดอย่างเดียวอ่ะ
ทำไมมันลากอย่างเงี้ย
เออลากเกี่ยวกับลูกมาแล้วนะ
เราไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือเปล่า มันไม่โป๊ะชึ่งเนาะ อะไรหอน power เหรอ หรือเอกลักษณ์มัน ต้องเช็คอีกเยอะเลยเนี่ย ผมว่าข้างบนต้องปูแผ่นแหละ ต้องปูแผ่น เนาะ ปูแหละ มันจะได้แข็งหน่อยเนาะ มันจะได้ช่วยกันใช่ไหม ช่วยจับกันหน่อย เนี่ยข้างบนเนี่ย
ดาม
ฮะ
ดามเนี่ยหน้า
ฮะ
ดามเนี่ยหน้า
ดามมันหน้า
ได้สามนิ้ว
ฮะ
ยาว สามนิ้วดาม
เหลือไหมล่ะ
ฮะ
เหล็กเหลือไหม
ไม่ใช่เอาไอ้เหล็กแบนน่ะ เหล็กหมดแล้วเหล็กอะพอ
อ๋อเหล็กแบนใส่ตัวนั้นนะ ใส่ตรงกลางมันนะตรงรางกันนะ
หน้าเลยแปะหน้าเลย
เออเปะนั่นนะ
แปะข้างหน้านี่เลย
อ๋อ
นะ เนี่ยแข็งเลยอ่ะ
แข็งเหรอ
นะ
เหรอ
ก็หนาต้องสี่ศูนย์เก้าหมดนะแต่สี่นิ้วอ่ะ
เหรอ
แล้วก็ไปแปะข้างหลังด้วย ประมาณเส้นหนึ่งพอดีเลย
เหรอ
เออ มันหนาใช่ป่ะ
อ่า
มันแปะมันแปะแนวตั้งเนี่ยแปะแนวเนี่ยแปะยาวเลย
ครับ
เชื่อมเชื่อมเชื่อม หนาจริงแข็ง
ตัวโน้นนะครับทุกคนครับ ผมว่าต้องปูแผ่นแหละ โอนก็ คันนี้นี่โอนเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ผม <coughs> อ่า โอนเป็นของคู่เอครับ เดี๋ยวไปบ้านผมจะไปล้างเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้ล้างมันก็เลยดูไม่สวยเนี่ยล้างตัวนี้จะทำสีโป๊ทำสีขอบ เนี่ยข้างบน ทำสีนี้แหละไอแต่มัน
หลังได้ลูก
ฮะ
ไปเนี่ยเขา
อะไรนะ ถอยตรงไปเลย จะเอาหัวเข้าไปเหรอ ยกดำก่อนวะ
ใช่ยกไว้อะมองไว้
ลมเต็มยัง ใส่โลพี่ใส่โล แกถอยเกียร์อะไรเกียร์หายหรือเปล่า แก้วยังไม่ได้ยิงโลเหรอ ฮะ หลายคน <laughs> พี่ไม่ได้ยิงโล ไม่ได้ยิงโลเนาะ
ไม่ได้ยิง
เออ
มันต้องใช้โลด้วยเหรอ
ใช่เลยเนาะ
เอ้ยมันจะไม่มีแรงขนาดนั้นเลยเนาะ
โอ้ มันถอยไฮด้วยน่ะนะ
ฮะ
ถอยไฮ มันดังอะไร
กระจกเอาปกติ หายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ <coughs> ทำไมมันแรงแทนถอยเร็วๆ มันเหมือนถอยเร็วแท้ เหมือนมันถอยเร็วมากเลยอะ เออ เลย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 
เต็มแล้ว
ฮะ ถอยไปทางไหน ติดรถกระบะ
บ้านเก่า
ไม่ถอยเข้าไปเลยเหรอ ฮะ ถอยเข้าไปเลยดิ ได้ ถอยไป เอ๊ะมานี่หน่อย หักมานี่หน่อย อีกอีก หักอีก หักเลยหักเลย ถอยมาถอยมา ถอยเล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 ย เลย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  เลยเลยเลย เลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย เลย ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลย ยาวยาวยาว เลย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  อีก อีกอีก อ๋อเดินหน้าไป โอ้เบรกอยู่ดีด้วยล่ะ โอ้ยางไหม ฮะ ไม่ต้องพี่เดินหน้าไป เดินหน้าไปนี่ หักพ้นอยู่ ฮะ เนี่ยเดินหน้ามาเนี่ย หักมานี่ เอามา หักมานี่ หักอีก อีก โอ้ไปไป หักเลย เอาหักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดหักหมด ไปไป ไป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  เลย เอก เลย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  เลย ไป ไป ไปเลยไปเลย ขึ้นล้อขึ้นล้อ เอาหักหักไปนี่ ไป อีกอีกอีก ฮะ
จาม
ไหน
จามไม่ใช้ได้
ทำไมอ่ะ
หม้อลมจาม
อ๋อมันจามอย่างนี้แหละ แค่นี้แหละ โอ้ อ้าวยกดำ ยกดำไปไหน หาอะไร เอ๊ะ อะไร
ล้างล้างอย่าง
ฮะ
ที่อยาก
ยกดำเหรอ เอายกอ่ะ อ๋อมันต้องจี้เหรอ อ๋อ
ไป
วายต้องจี้ตัวนี้ ยกเลย วัว
ไอ้เป็นนั่นหรอ
ฮะ
ไอ้ที่อยู่ไปที่
ไม่ติดไม่ติด ยกเลย เลย ได้เลย สุดเลย
พอก่อนพอแล้ว
ฮะ แค่นี้ป่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว อะไรมาค้ำเลย อู้ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
นี่พอแล้ว
ทำไม
นี่พอแล้ว
เอาอะไรมารองมั้ย
ทำไว้
ทำ
ครับ แกงว่าผมว่า ดำดำตัวกลาง
มันรั่วอะไร ฮะ
สาย
อ๋อไอหัวเกียร์นะ
เกียร์
ใช่ไหม
อ่า
แอร์เย็นไหมพี่
ฮะ
แอร์เย็นไหม
เย็นนะผมว่าเย็นนะ
เหรอ
ผมว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้เฉยเลยวะ ถ้าแอร์เย็นต้องปิดกระจกไว้ ไม่ให้ฝุ่นมันเข้า
ล่ะ คุณเข้าไม่เป็นไร
มันก็ตันเร็วไง
อ่ะ
ใช่
มันรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ ไม่ได้วัดน้ำมันเลยนี่
พอไหมเนี่ยสตาร์ทขึ้นสตาร์ทลง
ไหนเอาอะไรมาทิ่มดูดิ ไหน ต้องไล่เปลี่ยนกองกระดาษหมดเลยดิ กองน้ำมันดีเซล ฮะ
โคตรแรง
พ่นเลยเนาะ พ่นหมดเลยเนี่ย อ้าวติดอะไร
หัว
อ้าวติดอะไร
นี่เลย
หมุนไปเออ
โอ้ยประมาณนิดเดียว
โอ้เลยนิดเดียวเองน้ำมัน ตายหาแล้ว เอาเครื่องเลย
เดียวแบบเนี้ยมันโน้มเลยมันไปเงี้ย
นั่น
ที่มองก็เยอะไปตรงๆเนี่ยนิดเดียว
เหรอ ไม้ค้ำเอ้ยเอาเหล็กมาค้ำก่อนครับ กันไว้ อันเดียวก็อยู่แล้ว ยกอีกหน่อยยกอีกหน่อย ยกอีกหน่อยไว้วางข้างล่างนั้น
อะไร ถ้าถูกแล้วไงตรงนั้นถูกอ่ะ
เหรอ ยกหน่อยวางตรงนั้นนะ
เอาไว้ยัง เฮ้ยใส่ตัวนี้น้อยเนี่ย
เออ
จะนั่ง ตัวน้อยยิง ยังยัง ได้หรือเปล่า ฮะ
ขึ้นดำปะ ขึ้นดำปะ
พอแล้ว ฮะพอแล้ว มันไปยังบ่ไปยัง นะ
เป็นหยังเหรอ เบาๆเด้อ โอเค
ถึงยัง
ถึงแล้ว อ๋อนู่นทางนู่นทางนู่นทางนู่น ขึ้นไป เจอปะ ห่วย
นั่นแหละตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่ไหม
โง่
เอ้ยผมมีแห้งเลย
ต้องใช่ไมโครโคลัดอ๋อเอาไปข้างหลัง
เออ
โอ้ดึงก็ออก
เฮ้ยเนาะ
หมุนกลับเลยนี่หัวเกียร์
เออ โอ้ใครเลี้ยงนี่
ไอ้ใหญ่
โอ้ ไหนยกดูดิ จะช้ายกดูดิ
อะไรแวบๆกี้เนี่ย
อะไรแบบ
อะไรเนี่ย
อี บนปวดขาเข่าบวม
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมอันนี้บนปวดขาบวมไม่เกี่ยวกันเลยนะ
เจอเสือไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ครับโอ้ห้ามนะขนาดนี้
โอ้ ผมว่ามันขาดอะไรนี่ขาดไอ้แนวลูกลิงตั้งตรงนี้ตัวนี่
เอาลงมาอยู่ในรถ
ก็ไม่ได้ยกดัมไม่ต้องไปใช้หรอก
พี่ ชายเอาลงมาอยู่หลังรถน่ะ
ไหน
เออนี่แหละมันของสิบล้อหรือหกล้อนี่
อีอันไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมดละมั้ง
ฮะ ใช่ได้ปะ
นี่นี่
มันเปลี่ยนแค่สติ๊กเกอร์ไม่ใช่หรอเนี่ย แต่รสชาติเหมือนเดิม ได้เหรียญทองสามเหรียญด้วยนะเนี่ย
มันยังเขียนว่าเบ
ไอ้ลองยางคาราบาวน่ะ
อย่างงี้บ่
ลองยางคาราบาวเบียร์คาราบาวอ่ะ
ใช่เขาใส่อย่างงี้บ่
ไหน
นี่ป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละก็ใส่แบบนั้นเลย
ใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาลงมาไอ้ตัวนี้มันก็วิ่งอยู่ตรงนี้เนาะ
อ๋อ
อืม
นี่เขาใส่อย่างงี้ งี้หัวหน้า
ใช่ไหมแบบนี้นะ
อืมครับ
อืมใช่หรอกใส่เหมือนกี้แหละ
ปิด
มีไอ้นี่ด้วย
หืม
เหล็กเหนียว เขาเขียนไว้เหล็กเหนียวเนี่ย
เดี๋ยวสีลงให้พี่แก้วก่อนเอาสีลงอย่าง เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ <coughs> ปึ๊บโอ้นี่สีอยู่นี่นี่ เอาสั่ง สี นกแก้ว